Mami, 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 oh. Mira que tú estás rica. Noche, día.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
ครับ ผาเลียงผาครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เขาบอกผมมาอย่างงี้ผาเลียงผา
แล้วเมื่อกี้เราไปไหนกันมาก่อนมาถึงเนี่ย
ผาอะไรนะผาอะไร
ไอ้นี่พาไปตรวจอ่ะผา
ผาชูโปรง
ผาจุ
ชมปง
ปง โชปงครับ
ไปทำไมก็ไม่รู้อย่างไกลอะ
ก ว่าจะมาถึงนี่ไปทุกผาแล้วครับ
ที่นี่เขาเรียกผาอะไร
ผานี้เป็น
ยังไม่จบ
ผาชะโงก
ใช่เหรอผานารายณ์ใช่ไหม
ไม่รู้สิเมื่อกี้มันไม่มีป้ายเลยไงขึ้นมาไม่มีป้าย
มีแต่เขานารายณ์
เขาถ่ายตรงนี้ไปถ่ายอะไรตรงนู้นน่ะ
แล้ว
เอาวิวบ้างสิ
ไม่เอาไม่ชอบวิวเอาแต่คน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาเที่ยวครับพักผ่อนเนี่ย
แม่ ที่มาตรงนี้
เรา
พระอาทิตย์ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น
มาตรงนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับยามเช้า
ตอนนี้ใกล้ขึ้นนะครับลองดูหน่อย
ผมลองโทรไปเช็คนะฮะ บอก
เวลาที่เขาบอกนี่มันขึ้นกี่โมงนะ
วันนี้จะขึ้นสายๆหน่อย
6:43ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ
6:43
6:43
ขณะนี้เวลา
เดี๋ยวถ้าเราเห็น
26 ละใกล้แล้วครับ
พระอาทิตย์ ขึ้นสวยๆเดี๋ยวผมจะเอาไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ โอเคบาย
Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No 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 no. ผู้คนเป็นล้าน